สิบ ปีก่อนลิเวอร์พูลเนี่ยเหมือนกับชายชราในห้องสักการะที่เต็มไปด้วยรูปภาพเก่าๆถ้วยรางวัลเก่าๆ แล้วก็เรื่องราวเก่าๆ แต่ว่ามันไร้ซึ่งจิตวิญญาณในแววตาเลยครับ ไม่มีใครกลัวแล้วก็ไม่มีใครเหลียวมองพวกเขา ไม่มีแม้กระทั่งศรัทธาในทีมตัวเองลิเวอร์พูลเคยเป็นมหาอำนาจครับ แต่พอฟุตบอลมันหมุนเร็วกว่าวันเวลา สโมสรที่เคยคว้าทุกแชมป์บนแผ่นดินอังกฤษก็กลับกลายเป็นเพียงตำนานที่ล้าสมัยครับ พวกเขาเคยขายนักเตะเพราะว่าขาดทุน เคยยอมรับว่าการไปติดแค่ top four เนี่ยก็ถือว่าเป็นความประสบความสำเร็จสูงสุดแล้ว แต่ว่าพลังบางอย่างมันถือกำเนิดขึ้นในวันที่ไม่มีอะไรเหลือนั่นแหละครับ เจนคล็อปเดินเข้ามาพร้อมกับรอยยิ้มแล้วก็แววตาที่ทีมนี้ไม่เคยมีมานานแล้วครับ เขาพูดเพียงประโยคเดียวโดยที่ไม่ต้องมีคำแปลเลยครับ From doubter to believers เปลี่ยนจากคนที่ยังมีข้อสงสัยให้กลับมามีศรัทธาอีกครั้ง จากคนที่หมดหวังให้กลับมาเชื่อในทีม จากทีมที่เต็มไปด้วยคำถาม ให้กลายเป็นทีมที่มีเป้าหมายชัดเจน คล็อปไม่ได้เปลี่ยนแค่แท็กติกครับ แต่เปลี่ยนวิธีที่ผู้คนมองลิเวอร์พูลด้วย เขาเปลี่ยนความไม่มั่นใจในห้องแต่งตัวให้กลายเป็นความกล้าหาญในค่ำคืนยุโรป เปลี่ยนทีมที่วิ่งด้วยความสับสนให้กลายเป็นทีมที่วิ่งแล้วมีความหมายครับ เป็นพลังของพลัง ให้พรุ่งนี้มีความหวังอยู่เสมอลิเวอร์พูลชนะทุกอย่างที่เคยฝันครับ แชมป์ยุโรปพรีเมียร์ลีกอีกมากมายครับ แต่เมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เดินมาถึงบทสุดท้าย แอนฟิลด์เงียบสงัดอีกครั้ง ชายผู้ที่เหมือนกับปลุกให้คนทั้งเมืองต้องตื่นจากฝันร้าย เดินออกมาโบกมือลาทุกคน ท่ามกลางน้ำตาที่ไม่มีใครอยากปล่อยให้ไหลครับ แต่มันไหลออกมาเอง แฟนบอลกลัวครับ ผมเองก็กลัว กลัวว่าทุกอย่างจะถอยหลัง กลัวว่าความเชื่อจะสูญสลาย กลัวว่าความฝันจะหมดลงไปพร้อมกับการจากไปของเจนคล็อปแต่ว่าลิเวอร์พูลไม่ใช่ทีมที่หยุดเดินง่ายๆครับ และเมื่อชื่อของอาร์เน่ ชล็อตปรากฏขึ้น เอาจริงๆมันน่าจะไม่ใช่ชื่อที่ทำให้คนตื่นเต้นขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมสัมผัสได้อย่างแรกเลยเนี่ยคือ ชื่อนี้เนี่ยมันเต็มไปด้วยความกล้าครับ ความบ้าบิ่น การมาสานงานต่อคล็อปเป็นอะไรที่น่าขนลุกมากนะครับ ชล็อตเองก็พกความกล้ามาเต็มหัวจิตหัวใจนั่นแหละครับ เขาไม่ได้มาเพื่อสานตำนานครับ แต่เขามาเพื่อเขียนเรื่องราวบทใหม่ ด้วยวิธีที่เรียบง่ายแต่ว่าแน่วแน่ เขาไม่ใช่คนที่โลกทั้งโลกจับตามองครับ เขาไม่ได้มีชื่อเสียงระดับโลก แต่เขารู้ดีครับว่าฟุตบอลเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่แค่กับชื่อเสียงเพียงเดียว ชล็อตเริ่มต้นด้วยการปรับเปลี่ยนระบบครับ ปรับจังหวะการ pressing จากความเร้าใจให้กลายเป็นการควบคุมเกมอย่างมีระเบียบ เปลี่ยนแดนกลางจากการใช้แรงมาใช้สมอง เปลี่ยนฟุตบอลที่วิ่งเพื่อจะ ชนคู่แข่งให้กระจุยกระจาย ให้กลายเป็นฟุตบอลที่ วิ่งอย่างเข้าใจ วิ่งแบบรู้ว่าทำยังไงถึงจะชนะ เก็บผลการแข่งขันที่ควรจะต้องเก็บ และแม้วันนี้จะยังไม่ถึงเส้นชัยแต่เราจะเดินไปด้วยกันครับ นี่ไม่ใช่ลิเวอร์พูลแบบเดิมครับ แต่เป็นคือลิเวอร์พูลในเวอร์ชันที่โตขึ้น เป็นทีมที่ไม่ต้องพึ่งปาฏิหาริย์แต่เชื่อในกระบวนการ เป็นทีมที่ไม่ต้องตะโกนดังที่สุดครับ แต่ว่าเล่นด้วยความแม่นยำอย่างถึงที่สุด หัวใจของทีมยังคงเหมือนเดิมครับ หัวใจที่เชื่อว่าเราไม่ต้องร่ำรวยที่สุดก็ได้ ไม่ต้องสมบูรณ์แบบที่สุดก็ได้ ขอแค่คุณมีศรัทธามากพอ ทุกอย่างก็เริ่มต้นใหม่ได้เสมอครับ เพราะพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเนี่ยไม่ใช่พลังที่เปลี่ยนโลกได้ในวันเดียว แต่มันคือพลังจากความเงียบ แต่ไม่เคยหยุดลงมือทำ ไม่เคยหยุดเชื่อ พลังที่ลุกขึ้นทุกครั้งที่ล้ม พลังที่ไม่ต้องส่งเสียงดัง แต่เดินไปข้างหน้าด้วยหัวใจแน่วแน่ พลังที่ซ่อนอยู่ในลิเวอร์พูล และพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณครับ นี่เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ครับ เพื่อทีมของเรา จุดมุ่งหมายอาจแสนไกล แต่ไม่เกินพลังของเราแน่ๆครับ ถ้าวันนี้คุณเคยล้มเคยผิดหวังหรืออาจรู้สึกว่าคุณไม่แน่ใจเลยว่าคุณจะเดินต่อยังไง บางทีคุณอาจไม่ได้ต้องการคำปลอบใจหรือว่าคำว่าสู้ๆ แต่คุณอาจจะต้องการแค่เสียงบางเสียงที่บอกคุณว่า คุณไม่ได้เดินอยู่คนเดียว คุณไม่ได้เดินอย่างเดียวได้ เพลงพลังของพลังอาจจะเป็นเสียงนั้นแหละครับ ผมฟังเพลงนี้แล้วก็นึกถึงเรื่องราวลิเวอร์พูล นี่ไม่ใช่เพลงที่บอกให้คุณเข้มแข็งตลอดเวลา แต่มันเป็นเพลงที่เข้าใจว่าหัวใจคนเราเนี่ยมีสิทธิ์จะอ่อนแรง ไม่ใช่แค่เพลงของลิเวอร์พูลครับ แต่มันคือเพลงของทุกคนที่ยังอยากลุกขึ้นมาสู้อีกครั้ง ขอแค่คุณยังเชื่อครับ ขอแค่หัวใจคุณยังพอจะมีแรงเดินต่อ วันพรุ่งนี้ เราน่าจะสามารถเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ เพลงนี้จะเป็นเพลงที่อยู่ข้างๆคุณ ในเวลาที่คุณท้อแน่ๆ พลังของพลัง อย่าลืมไปฟังกันนะครับ
ความหวังเป็นพลังของพลังให้ชีวิตมีความหมาย
เป็นพลังที่มั่นคงไม่หวั่นไหว
ลมฟ้าท้าทาย
เป็นพลังของพลัง
ให้พรุ่งนี้มีความหวัง
เป็นพลังของพลัง
ให้ชีวิตมีความหมาย
เป็นพลังที่มั่นคงไม่หวั่นไหว
ลมฟ้าท้าทาย
เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่
เป็นพรุ่งนี้ที่สดใส
เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ เพื่อฝันของเรา